concealer ที่ออกมาใหม่จากแบรนด์ Kage ใช้ในการ makeup ลุคนี้ความ clean clean ใสๆ สามารถใช้เดี่ยวๆได้อะสีเดียวกับแก้มน้องหมูเด้ง สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนกลับมาพบกันต่อที่ช่อง KATOR isme ช่องนี้กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เราไป F มานะคะ จากแบรนด์ Kage ที่เขาออกมานะคะ ก็คือเจ้าตัว concealer ที่ออกมาใหม่จากแบรนด์ Kage เนี่ยใช้ในการ makeup ลุคนี้ให้มันดูมีความ clean clean ใสๆ concealer ที่ออกมาใหม่พร้อมกับ makeup ที่เรามีอยู่แล้วของแบรนด์ Kage เขาเนี่ยใช้ออกมาแล้วแต่งออกมาให้ได้ลุค clean clean แบบใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันได้ในวิดีโอนี้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันด้วยเจ้าสิ่งนี้นะคะ Kage Base Glass Skin ต่อใช้เป็นเบอร์ ศูนย์สอง Sunlight ต่อเคยพูดไปหลาย ๆ ครั้งแล้วนะคะ ว่าเจ้าตัวนี้เป็น favorite ของต่อตลอดกาลอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเขาช่วยปรับให้ผิวเนี่ยมันมีความเป็น glass skin ได้สวยมาก ๆ ต่อจะใช้สลับกันนะคะ ช่วงไหนที่รู้สึกว่าอยากจะให้หน้า glow glow ฉ่ำๆดู fresh สดใสหน่อยนะคะ ประกอบกับช่วงที่เรามาร์กหน้าบ่อยๆ หน้าเรามันมีความกระจ่างใสขึ้นก็จะใช้เป็นเบอร์ สอง แต่ถ้าช่วงไหนว่าโทรมมากๆคล้ำด้วยก็จะใช้เป็นเบอร์ สาม นะคะ สอง เบอร์นี้ก็ต่อรู้สึกว่ามันจะพอดีกับผิวของต่อนะคะ ต่อใช้กับฟองน้ำช่วยเกลี่ยตัว base glass skin นะคะ ถ้าเกิดใครผิวดีๆอยู่แล้วเนี่ย ใช้แค่ตัวเดียวเนี่ยสามารถที่จะปรับให้ผิวมันสวยได้มากๆเลยบอกเลยนะคะว่าเป็นตำนานขึ้นแท่นเป็นตำนานของแบรนด์เลยนะคะ แล้วเนื้อคือละเอียดเกลี่ยง่าย ผิวมันสวยมันฉ่ำขึ้นมาเลย ผิวสวย ผิวฉ่ำดูเป็นผิวกระจก glass skin ขึ้นมาทันทีเลยนะ เดี๋ยวเรามาพูดกันถึงผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ทำให้เกิดคลิปนี้นะคะ ก็คือเจ้า Fluffy Cloud Concealer นะคะเนาะเขามีมาทั้งหมดเนี่ยห้าสีนะคะ แต่ว่าตอนที่ต่อซื้อมาต่อซื้อมาสี่สี เพราะว่าเขาจัดโปรเป็น หนึ่งแถม หนึ่ง ต่อก็เลยจับคู่มาได้เป็นเบอร์สีพีชเบอร์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง แล้วก็ ศูนย์สาม ที่ต่อคิดว่าน่าจะได้ใช้จริง ตัวแท่งของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้แล้วเขาก็จะมีตัวฟองน้ำอยู่ด้านบนค่ะตัวฟองน้ำที่ให้เราช่วยเกลี่ยตรงจุดตัวแท่งของเขา มาเริ่มกันที่ปรับรอยคล้ำใต้ตานะคะ ด้วย Peach Color ก่อนนะคะ ที่ช่วยในการเก็บรอยคล้ำใต้ตา หรือว่าพวกรอยดำต่างๆ จะเห็นว่าสีเขาเนี่ยมันไม่ได้แบบพีชไปขนาดนั้น อันนี้ขอแอบเอามาเทียบกันนะคะ กับเจ้าตัว Peach Corrector อันนี้เป็นของ Beauty Lab นี่คือสีของ Beauty Lab สีของ Kage สี Kage ก็จะออกมีความเป็นพีชแบบอมเนื้อเนื้อนิดนึง ข้อดีของเขานะ มันก็สามารถใช้เดี่ยวๆได้ ไม่ต้องใช้รองพื้นหรือว่าอะไรตบไปอีกทีหนึ่งนะ ถ้าสำหรับใครที่แบบต้องการแค่เก็บรอยคล้ำจริง ๆนะคะ โอเคค่ะนี้นะคะสำหรับคนที่ใต้ตาคล้ำมากๆอย่างต่อเนี่ยเขาก็จะช่วยในการปกปิดได้อยู่ประมาณนึงกับเจ้าตัวหัวฟองน้ำของเขา แต่เนื้อเนี่ยต้องบอกเลยว่า นิ่มมากๆ smooth มากๆ แล้วก็ไม่หนืดเลยอะ่ะ เดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ต่อจะใช้เป็นนิ้วมือในการเกลี่ย ต่อรู้สึกว่าต่ออาจจะแบบถนัดใช้นิ้วมากกว่า โอเค เห็นปะ พอใช้นิ้วแล้วก็จะปกปิดได้มากกว่าพอสมควร ที่บอกไปว่าต่ออาจจะถนัดใช้นิ้วมากกว่านะ เดี๋ยวกลับมาใช้นิ้วอีกฝั่งหนึ่งเธอต้องบอกเลยนะว่าเนื้อเขาเนี่ยมันเกลี่ยง่าย แล้วมันก็ค่อนข้างมีความแบบไม่เหลวเกินไปจนเป็น liquid อะเป็นเนื้อที่ทำให้เราแบบควบคุมผลิตภัณฑ์ได้ดีอะอีก สาม สีที่ต่อซื้อมานะคะ ก็จะเป็นสีของ concealer ทั้งหมด ตอนแรกที่ดูรูป swatch อะจะเห็นว่าเบอร์ ศูนย์สาม medium เนี่ย ad อะเขาค่อนข้างที่จะเข้มเลยถามว่าถ้าสำหรับคนขาวอะมันก็มันก็เข้มจริงๆแหละ ตอนแรกใจกะว่าเห็นมันสีเข้มขนาดนี้ใช่ไหม จะเอามาใช้เป็น contour นี่นะคะต่อเปรียบเทียบให้ดูทั้ง สาม สี เบอร์ หนึ่ง เบอร์ สอง เบอร์ สาม ไล่กันมาเลยนะคะ สีเจ้าตัวเบอร์ สาม เนี่ยก็คือเข้มนะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้เข้มขนาดนั้น แต่ว่าสามารถที่จะเอามาใช้เป็น shading แบบกลืนๆได้อยู่นะคะน้องแบบเข้มกว่าสีผิวต่อประมาณเฉดหรือ สอง เฉดได้อยู่ ต่อก็จะใช้เจ้าตัวเบอร์ สอง นะคะ กับบรรดา รอยส่งรอยสิวต่างๆ แต่ว่าเนื้อเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะทำได้ดีเลยนะ เนื้อเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเกลี่ยง่ายแล้วก็ทำได้ดีเลย สีของ concealer นะ แต่ว่าแอบสว่างกว่าตัว base glass skin อยู่ประมาณหนึ่งนะคะ เห็นปะพอเราทาไปแล้วน้องเขามีความขาวขึ้นนิดนึง เดี๋ยวต่อขอเพิ่มตรงนี้แล้วเดี๋ยวใช้นิ้วในการเซตไว้นิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะเข้ม มากๆ รอยคล้ำใต้ตานะ ต่อจะใช้เป็นเบอร์หนึ่งนะคะ มันก็จะกลายเป็นแบบไฮไลท์ไปในตัว โดยใช้นิ้วเหมือนเดิม และเดี๋ยวเราจะเอาตัวฟองน้ำมา touch เก็บทีหนึ่งนะคะ เขาก็จะกลายเป็นไฮไลท์ออกขึ้นมา หน้าเราก็จะได้มีมิติไปด้วยในตัวนะคะ โอเค ถือว่าโอเคเลยนะ แล้วก็ต่อจะใช้นิ้วนะคะในการ tap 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 ลงไปบริเวณที่ เราลง concealer ไว้ รอให้เขาเซตไปแป๊บหนึ่งเมื่อกี้นี้นะคะ พอใช้นิ้วแล้วเนี่ย มันปกปิดได้ดีขึ้นจริงๆนะคะ แต่เห็นปะพอเราลงไปแล้วอะความเป็นผิวเขาก็ยังเป็นผิวอยู่ ไม่ได้รู้สึกว่าน้องเขาจะมีความหนาขึ้นโบ๊ะขึ้นหรืออะไรนะคะสำหรับตัว concealer นะคะ แบรนด์เขาเคลมการปกปิดได้ในระดับ light to medium coverage นะคะ ก็จะให้เนื้อสัมผัสที่มันบางเบา ซึ่งต้องบอกเลยว่าเนื้อเขาเนี่ยเออมันบางเบาจริงๆนะคะ แล้วก็ระดับการปกปิดก็เป็นไปตามที่เขาเคลมไว้นะคะเนาะ เรามาใช้สีที่เข้มที่สุดกันดีกว่าค่ะ ก็คือตัวเบอร์ ศูนย์สาม medium นะคะ กับบริเวณในการ contour งานเก็บขอบหน้าต่างๆ แต่ว่าสำหรับคนขาวเนี่ยสีนี้สามารถที่จะใช้เป็น shading ได้แบบเนียนๆเลย ส่วนตัวต่อเนี่ยต่อรู้สึกว่าถ้าเขาจะให้ใช้เป็น shading จริงๆนะ แต่ว่าอยากจะให้ทางแบรนด์เนี่ยทำ สีที่ค่อนข้างเข้มกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ จะถูกใจสาวผิวเข้ม มากๆเลย เป็นตัวจบได้เลยนะคะ มาต่อกันที่ผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้เขาออกมานานแล้ว แล้วต่อก็ใช้อยู่เป็นอีกสีหนึ่งนะคะ แต่ว่าเนี่ยไปซื้อสีนี้มา Kage Filter Blush ซื้อสีนี้เพราะว่าตอนที่สวนสัตว์เขาเขียวนะคะ เขาเปิดออกมาว่ามีแบรนด์ไหนบ้างใช้เป็นลิขสิทธิ์ของน้องหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง เราไปสะดุดตากับแบรนด์หนึ่งที่เราใช้อยู่แล้วก็คือแบรนด์ Kage นี่แหละค่ะ Kage Filter Blush นะคะ สีลิ้นจี่เนี่ย ทางแบรนด์เนี่ยเขาเคลมว่ามันคือสีเดียวกับแก้มน้องหมูเด้ง สีแบบน่ารักมาก นี่ค่ะ สีสวยมาก แล้วคือแก้มน้องหมูเด้งจริงๆ ตอนแรกที่ต่อใช้อยู่อีกสีหนึ่งคือแบบเน่ามากๆแล้ว สี Tomato เนี่ยคือสวยมาก แล้วก็สำหรับผิวเข้มผิวสองสีเนี่ย ให้ผิวที่มันแบบ pop up แล้วก็เด้งมากๆเลยนะคะ สวยแล้วก็ bright มากๆนะคะ ต่อจะใช้กันกับตัวพับนะคะ อุ๊ยตายตาย สีน้องหมูเด้งสวยมาก เป็นธรรมชาติมากๆเลยอ่ะ เป็นมิตรกับสาวผิวเข้มที่ต้องการความเป็นธรรมชาติมากๆกับ สีแก้มนะคะ เราเกลี่ยไปขนาดนี้แต่น้องเขายังแบบโอ๊ยตายแล้วสีสวยมาก เธอเอาว่าไปนะ คือสีแก้มน้องหมูเด้งจริงๆนะเธอ ตอนนี้เราเรียกน้องหมูเด้งไม่ได้แล้วนะ ต้องเรียกว่าคุณนายหมูเด้งนะคะ คุณนายเขาหาเงินให้กับสวนสัตว์เนี่ยได้เป็นล้านเลยนะเธอ ต่อไปดูมารายการที่คิมเจนนิเฟอร์คิมเนี่ยเขาไปสัมภาษณ์ผอทางผอสวนสัตว์นะคะเขาก็มีเป้าหมายบอกว่าจะพัฒนาแล้วก็จะทำให้สวนสัตว์เขาเขียวกลับไปเป็นยืนหนึ่งใน top ห้าของสวนสัตว์ในเอเชีย แล้วก็เป็น top สิบของสวนสัตว์โลกนะคะต่อว่าเนี่ยเราก็ไปช่วยกันสนับสนุนกันดีกว่านะคะ ซึ่งแบบต่อ happy มากเลยนะที่คนไปดูหมูเด้งกันเยอะๆเธอ คือพอคนไปดูเยอะเขาก็มีเงินไปพัฒนาตรงนั้นตรงนี้ใช่ปะยังไม่มีโอกาสได้ไปเหมือนกัน แต่ว่าติดตามเลี้ยงดูหมูเด้งใน YouTube ทุกวันอยู่แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะพาไปดูน้องหมูเด้งกัน ซูมเข้ามาดูใกล้ๆนะคะ เห็นไหม สีแก้มน้องหมูเด้งมีความเป็นธรรมชาติมากๆสำหรับสาวผิวคล้ำผิวสองสีเนี่ยถูกอกถูกใจแน่นอน ดูสิ โอ้โห เป็นสีที่มีความนัวๆ แล้วก็ Kage Filter Blush เนี่ยต้องบอกเลยว่าใช้อยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ก็เนื้อเขาเกลี่ยง่าย ติดทนก็เป็นเนื้อครีม blush ที่ต่อชอบมากๆอยู่แล้ว ต่อขอแอบเอา blush น้องหมูเด้งนะคะ มาทาลงบริเวณตาด้วยนะคะ วันนี้รู้สึกว่าเราอยากได้ลุคที่มันมีความเป็นธรรมชาติอะแล้วสีนี้ก็มันแค่ทำให้เปลือกตาของเราเนี่ยมันมีความแบบสีสันเหลือบๆขึ้นมานิดนึง เหมาะกับแบบ makeup no makeup เลยอะขั้นตอนต่อไปกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเซตหน้านะคะ ด้วยเจ้าแป้ง icing เบลอผิวเจ้าตัวนี้นะคะ เป็นของ Kage Kage Translucent Sugar Powder นะคะ เจ้าตัวนี้เขาก็เป็นแป้งเบลอผิวที่มีความเนื้อเนียนละเอียดมาก ต่อชอบที่พอเวลาเราทาไปปุ๊บอะน้องเขาเนี่ยมันจะมีความเป็นแบบเบลอผิวไปเลย เหมือนใส่ฟิลเตอร์ให้ผิวอีกหนึ่งฝั่งที่ทาแล้วกับยังไม่ได้ทา พวกรูขุมขนนะคะ ก็จะได้รับการเบลอไปเลย ผิวเขาก็คือจะเนียนกริบแล้วก็เต็มขึ้นมาเลยนะเนาะผลิตภัณฑ์นี้เป็น product อีกหนึ่ง product ที่ อยากจะให้ใช้เลยนะคะ อยากจะให้ลองของ Kage เขาเป็นแป้งแบบ translucent นะเธอ สามารถใช้ได้ทุกสีผิว ช่วยแบบเซตรองพื้น เซตอะไรอย่างเงี้ยดี โดยที่ไม่ไปเปลี่ยนสีของรองพื้นนะคะเพื่อให้ผิวมันเนียนเรียบสวยตลอดทั้งวัน มาฉีด setting spray กันสักหนึ่งรอบดีกว่านะคะ ตัวนี้นะ barenbliss Locklook Dewy Setting Spray นะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าต้องเขย่าก่อน ที่เราจะใช้นะคะ เพราะว่าเขามีเนื้อ shimmer อยู่ข้างใน กลิ่นหอมมากเธอ เป่าหน้าด้วยพัดลมจีซูไลฟ์ แวะไปปัดขนตาเขียนคิ้วแต่งตาขึ้นนิดหน่อย dolly eye แล้วก็เขียนคิ้วนิดหน่อย ปัดมาสคาร่านะคะเนาะเดี๋ยวเรามาตัวสุดท้ายกันนะคะเนาะก็คือเจ้าตัวนี้ค่ะที่ซื้อมาเนาะ Kage Syrup Glossy Lip ตัวแบรนด์เนี่ยเขาตั้งชื่อตัวนี้ว่าตัวลิปไก่ทอดนะคะ ซื้อมาเป็นสีเบอร์ ศูนย์หนึ่ง Peach นะคะ สีจะประมาณนี้นะคะ มีความ nude peach ที่สวยงามและดูความแวววาวสิเธอ ปากต่อนะคะ ตอนแรกจะลงเป็นตัวบำรุงตัวนี้นะคะ Moleculogy นะคะ ตัวนี้นะ ก็เป็น Glossy Balm ไว้เธอพอตัว balm นะคะ เขามีสีอยู่เล็กน้อยนะคะ เขาก็ปรับสีปากเราใช่ปะ พอทาเจ้าตัวนี้ทับลงไปอะสีมันสวยเลยอะเนื้อมีความบางเบามากๆเลยนะคะ มันก็ไม่ดูซีดป่วยนะ แต่ว่าสีนี้ลงเป็นเอาไว้กลบสีปาก คนปากคล้ำ ปากคล้ำมากๆ แล้วก็อยากทาลิปออกมาให้สีมันสวยอะแต่ว่าสีเนี้ย work เลยนะเธอ ก็จะได้ลุคประมาณนี้นะคะสำหรับที่แต่งวันนี้นะคะ ก็ตั้งใจที่จะแต่งออกมาให้ดูน้อยมากๆ ดูแบบ makeup แบบ clean clean แต่ว่าไม่ดูป่วยไม่ดูโทรมนะคะเนาะโอเคค่ะต้องบอกเลยนะว่าลุคเนี้ยนะ ก็เหมาะสำหรับวันสบายๆมากๆที่ไม่อยากแต่งหน้าอะไรเยอะนะคะเนาะแล้วก็แต่ว่าก็คือดูยังผิวสุขภาพดีดูแบบพักผ่อนเพียงพออยู่นะคะเนาะเป็นการแต่งหน้าที่เป็นแบบ natural look มากๆเลย ตัวนี้คือให้ผิวสวยมากต่อชอบมากนะคะ ผลิตภัณฑ์ใหม่จากแบรนด์ Kage เนี่ยก็แต่ว่าค่อนข้างที่จะโอเคแล้วก็ work เลยนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ก็ลองไปดูนะคะ ต่อใส่ลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะใน description box นะคะ ก็มารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะเนาะก็จะประมาณนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะ ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆดูกันนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครยังไม่ได้กด subscribe ช่วยกด subscribe channel นี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ต่อกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย